กลับมาที่สนามยามาโอกะฮานาสกะนะครับ มาชมการแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ Thailand Youth League รุ่นอายุไม่เกินสิบแปด ปีครับ โซนกรุงเทพและปริมณฑลสองนะครับ บีจีปทุมครับ พบกับทหารอากาศ เอฟ ซี ครับ เกมครึ่งแรกเริ่มครับทหารอากาศเคลียร์บอลบุกก่อนแล้วจังหวะส่องไกลของทางด้าน พิรทัศน์แพรพันธ์ครับ เปิดมาไม่ดีครับโอ้โห ไปจ่ายเสียพลาดง่ายแล้วจังหวะสปีดขึ้นมาลูกนี้ตวัดโอ้โหศิวัตรยังตามไปบล็อกได้ทันแล้ว รอเพื่อนแล้วก็ออกไปทางด้านขวา พงษ์พิริยะไปรับบอลแล้วจังหวะนี้เปิดยัดมาถึงโอ้โห เกือบได้ครับจังหวะทะยานเข้าไปเข้าฮอสของจักริน บูรพาบูรพาลากพาทัวร์เลยครับบูรพาบูรพาจ่ายมาให้กับธีรพัฒน์ย้อนมาจังหวะ ต่อบอลสั้นๆของทางด้านบูรพาบูรพาแหวกมา ธีรพัฒน์ธีรพัฒน์ก็โดนรุมอยู่ครับแต่ยังหาเหลี่ยมซัดได้สุดท้ายยิงฉลับครับ แม่ บอลตรงกลาง ทางด้านพีรทัศน์เสียบอลไปแล้วส่องไกลเลยลูกนี้แม่ ยังทะยานไปตะปบลูกได้ครับ โบพิริยะให้ธีรวัฒน์จังหวะถึงบอลแล้วจ่ายทะลุช่องมาถึงอานันต์สแมอานันต์แตะแล้วลูกนี้ผู้สินกวักมือให้ลุกขึ้นมาเล่นต่อครับ จังหวะจ่ายต่อมาเอาทะลุมาแล้วครับบอลของทหารอากาศเข้าสายซัดลูกนี้ มีเวลาแล้วก็มีเวลาเหลือบที่จะส่งให้เพื่อนด้วยครับธีรพัฒน์ลากขึ้นมาเองครับธีรพัฒน์ จ่ายต่อมาให้กับธนกิจอีกครั้งหนึ่งโอ้โห คนนี้ก็ยังตรงตัวครับจังหวะยิงของธนกิจรอดวินิตครับ ธีรวัฒน์ได้ธีรวัฒน์ผ่านมาจังหวะนี้กวีดึงหนี มุมแคบไปไหมกวีหามุมสั้นลูกนี้โอ้โห เจ้าตัวเลือกที่จะยิงเองครับ บอลนำชิงหนึ่งสองแล้วโอ้โหเบิ้ลได้เพื่อนลูกนี้ทันหรือเปล่า ยังทันนะครับ เปิดย้อนมาในกรอบเขตโทษมีวิธีรับปาดลูกนี้ติดเซฟศิวัตรแล้วสุดท้ายเป็นประตูขึ้นนำเลยครับโอ้โห ปัดไม่ออกครับ เป็นทางด้านบุรพาสุวรรณรัศมีนะครับ โมงซ้ำ จอๆเข้าไปครับ ประกาศขึ้นนำแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ แม่ คือ รู้อีกครั้งจังหวะบอล จะออกอยู่แล้วครับต้องชมทางด้านเมธาเรืองสุขสุดนะครับตามไปเก็บบอลเข้ามาแล้วก็คืนหลังมาให้กับทางด้านธนกิจรอดวินิตปาดลูกนี้ศิวัตรปัดได้ครับแต่บอลมันยังไม่พ้นอันตรายครับ คือถ้าลูกนี้เนี่ยทางด้าน บุรพาไม่ตามไปมงวิถีบอลก็ยังจะย้อยเข้าประตูอยู่นะครับ ย้อนมาให้เอาแล้วล้มไปอนุชาอือเกือบพลาดครับแล้วดึงจังหวะนี้เอาโดนแย่งไปจากเท้าเลยครับให้มาพีรทัศน์คืนย้อนมาซัดลูกนี้สองต่อศูนย์ครับโอ้โห เป็นทางด้านรัชพล ดินจุลกะนะครับ โอ้จังหวะเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วครับ จังหวะของอนุชาตอนแรกนี่ล้มไปก็ลุกขึ้นมาได้แต่จังหวะจะแตะหนีคนที่สองเลยครับโดนแย่งมาดูกันอีกครั้งครับนี่ครับ แตะหนีมาได้แล้วเลือกที่จะไปต่อครับโอ้โหบุรพาแยกจากเท้าไปบุรพาให้พีรพัฒน์แล้ว จ่ายย้อนมาไม่เหลือเลยครับซ้ายของทางด้าน รัชพล จังหวะจะวิ่งเข้าไปหาบอลลูกนี้ก็ยังไม่ทันครับบอล โดนทางการ สาดสวนขึ้นมาเอาแล้ว ถึงเห็นบอลก่อนแล้วยิงลูกนี้สามต่อศูนย์เลยครับโอ้โห พิรพัฒน์แพรพันธ์ครับ ยิงให้ทางการนำห่างไปสามต่อศูนย์ครับ จังหวะ บอลสาดขึ้นหน้ามาแล้วก็อนุชาปล่อยบอลตกแล้วเนี่ยครับ ขึ้นโมงแล้วเป็นพิพัฒน์ที่เห็นบอลก่อนนะครับโฉบเข้าไปแล้วก็ ยิงผ่านศิวัตรสีแดดเข้าไปครับ ให้มาที่ธนกฤตธนกฤตลองวัดยิงเองเลยครับเอาแล้วจังหวะนี้บอลปิ้นไปได้ยิงเรียบร้อยครับ โอ้โห คือ เจตนาเนี่ยเจ้าตัวเหมือนจะเลือกยิงนะครับแต่ หมายเลขเก้านี่ต้องบอกว่า วิ่งไปแล้วก็พอดีพอดีเลยครับ รัชพล ดิจุลกะนะครับดูครับ หรือว่าลูกนี้อ่ายกมีลักษณะนี้เหมือนจะ เห็นหรือเปล่าแต่สับมาไวมากครับจังหวะวิ่งของ รัชพล ถ้าไม่ใช่ลูกซักซ้อมก็ อื เป็นคุกกี้รันกินไฟหรือเปล่าครับวิ่งเร็วเหลือเกินแต่จังหวะนี้ของพงศพัฒน์ พงศพัฒน์คนเดียวพงศพัฒน์ทำยังไงพงศพัฒน์ลากไปสู่สลังเตะอัด พงศพัฒน์ยังเกี่ยวมาได้ย้อนคืนมาที่ทางด้าน พรหมวิริยะพรหมวิริยะโดนหัวลูกนี้เป็นจุดโทษครับโอ้โห แล้วเอาเสื้อออกนอกเกงนี้ก็เป็นบุรพาสุวรรณรัศมีครับ ดูจังหวะของพงศพัฒน์ที่คืนมาให้กับพรหมวิริยะนะครับจะโยกแล้วก็ โอ้แต่คนทำฟาวไม่ใช่ แต่คนทำฟาวเป็นอีกหนึ่งคนครับ พรหมวิริยะวิ่งมาแล้วก็เลือกซัดไปคนละทางครับเรียบร้อยครับไล่มาเป็นหนึ่งต่อสี่ครับ พรหมวิริยะศรีสุวรรณนะครับ เลือกยิงแปรไปมุมขวาครับ เวลาไม่หมดอย่าเพิ่งนับสุดทหารนะครับบอลทุ่มของทหารอากาศครับ แล้วก็เป่านกหวีดหมดเวลาเลยครับโอ้โห หมดเวลาการแข่งขันก็เป็นทางด้านทหารอากาศนะครับที่เอาชนะบีจีปทุมไปสี่ต่อหนึ่งครับ